อ๋อมานัดม่วงหาเงินอันนี้เป็นรูปเหมือน นะรูปเหมือนครึ่งองค์ปี55นะพ่อ เขาเรียกว่าปีอารมณ์ดี หัวเราะอ่ะ 55เรียกว่าถูกนะก็นี่ฮะปี55นะหลวงพ่อก็เมตตามอบให้ด้วย
มีความสุข ครับ
ปี55ในฐานะลูกศิษย์เนี่ยหลวงพ่อท่านเป็นพระยังไงฮะ
ก็น่าเลื่อมใสมากครับ
เหรอ
ครับ
นะท่านเมตตานะ
ไม่มีว่าไม่มีบ่นให้ใครให้สะเทือน
อ๋อฮะ
เอาทำกันไปนะช่วยกันใครทำใครก็ได้ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋ออยู่กับหลวงพ่อมากี่ปีแล้ว
ผมเป็นเด็กที่นี่ครับอยู่วัดจุกเชอระหว่างวัดจุกเชอกับวัดหนองค้า
อ่าฮะ
ก็ผมก็มานี่ตั้งแต่ผมเป็นรุ่นๆน่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมก็ทำงานก็ว่างๆก็เข้ามาบ้าง
อ๋อ
แต่ช่วงที่ผมมีอายุขึ้นมาตั้ง40 กว่าเนี่ยผมก็ว่าเวียนว่ายอยู่ที่นี่ครับ
อ๋ออยู่ตรงเนี้ยแหละนะช่วยงานหลวงพ่อ
ครับ ใช่ครับ
อ๋อหลวงพ่อเป็นศิษย์ของเกจิอาจารย์ดัง
หลวงพ่อเริ่มปรโมพระครูวิริยาภรณ์
หลวงพ่อเริ่ม อืม ครับ
ครับ
อืม
อันนี้
อันนี้ท่านร่ำเรียนวิชามาทางสายหลวงพ่อเริ่ม
จะบอกในความรู้สึกผมที่สัมผัสกับอาจารย์มาเนี่ยเหมือนกับว่าหลวงพ่อเริ่มน่ะ
ครับ อืม
เขา เมตตา อาจารย์สวนพระครูวิมุตติ
อืม
อะไรนะสอบ
ธรรมาภิรมย์
ธรรมาภิรมย์เนี่ย
อืม
ผมก็รู้สึกว่า ท่านเมตตา
อืม
เหมือนกับลูกหลานน่ะ
อ๋อ
มีอะไรก็เท่าที่ผมรู้เนี่ยมีอะไรเขาก็ให้หลวงพ่อสวนเนี่ยเป็นหลัก
อ๋ออ่า อืมอืม
แม้กระทั่งเวลาที่ท่านมรณภาพหลวงพ่อเริ่ม
อืม
ก็ของอะไรที่เป็นมวลสาร
อืม
สิ่งของที่หลวงพ่อเริ่มรักเนี่ย
อืม
ก็อยู่ที่อาจารย์นี่มากที่สุด คือผมเรียกอาจารย์อาจารย์เนี่ยมันติดปากมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อ อ่าฮะ ติดปากตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะเดี๋ยวนี้ชาวบ้านหรือคนที่รู้จักก็จะเรียกหลวงพ่อส่วน
ถ้าคนอื่นมาเขาก็เรียกหลวงพ่อแล้วครับ
อ๋อฮะฮะ
เขาก็เรียกหลวงพ่อ
อืมเห็นว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ได้รับความนิยม
นิยมมากเลย
สร้างมาตั้งแต่ปีไหนนะ
โอ้ยผมนี่ จะบอกว่าผมมีเกือบทุกรุ่นก็ได้ของอาจารย์เนี่ยของหลวงพ่อเนี่ย
มีเกือบทุกรุ่น
รุ่นละ10 บาท50 บาทผมเช่าเก็บไว้หมดอ่ะ
เหรอรุ่นแรกปีไหนฮะ
ครับ รุ่นแรกที่นิยมดังๆที่สุดก็มีเหรียญเสมาที่ดังสุดอยู่ในวงการพระเครื่องเนี่ย
อ่า
ปีอะไรอ่ะ55ครับเนี่ยพร้อมกับเหรียญรุ่นเนี้ยที่เขามาสร้างถวายหลวงพ่อเนี่ย
อ๋อ
ปลุกเสกกับที่เดียวกันนะอาจารย์เนาะ ครับ
อ๋อฮะ
นะแต่แล้วอันเนี้ยก็ปลุกเสกมาอยู่เรื่อยๆแต่ส่วนที่มีชื่อเสียงสุดก็ มันก็จะเป็นพระที่สร้างปี55ส่วนที่ เก่าๆของวัดหนองค้าที่นิยมก็มีเหรียญรูปไข่ปี 2520 นั้นก็นิยม
อ
ก็มีประสบการณ์มากอยู่
ืม ประสบการณ์มียังไงบ้างที่เขาบอกเล่า
ก็เท่ากับว่า ตัวผมเองนะผมไม่เคยก็ได้แต่ไปมีความเมตตาอยู่อย่างเงี้ยไปมาไหนก็มีคนชอบมีคนพูดคุยให้ความ
อืม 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 อืม
นับถือเด็กรุ่นน้องก็นับถือส่วนคนใหญ่ก็เราก็นอบน้อมอยู่แล้วเขาก็เมตตาเราประมาณนั้น
อืม อ่ะ อ๋อ
ครับ
อืมก็ส่วนว่ามีวัตถุมงคลของหลวงพ่อส่วน
ผมบอกได้เลยว่า เกือบทุกรุ่นน่ะของผมว่ามีอ่ะ
อ๋ออ๋อเห็นว่าหลวงพ่อได้พูดคุยกับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่า เกจิเนี่ยถ้าดุดุหน่อยนะก็จะเป็นเรื่องคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด
แล้วก็เด็ก
ถ้าเมตตาเนี่ยนะก็จะออกไปทางเมตตานะพ่อนะ
คุณ
นะหลวงพ่อนี่ก็ดูจะออกไปทางเมตตาเนาะ เห็นโอ้โหเลี้ยงสัตว์ไว้เยอะเลยในวัด
เมตตา เมตตาน่ะส่วนหนึ่งน่ะ
อ่าฮะ
ผมจะบอกได้เลยว่า 100% ก็ได้เรื่องเมตตาสัตว์เรื่องเมตตา
อืม
ญาติโยมเนี่ย
100%เลย
ครับผมบอกได้เลยว่า 100%
อืม
แต่ส่วนน่ะถ้าประวัติหลวงพ่อผมเป็นเด็กรุ่นๆเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีเพื่อนร่วมกลุ่มของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาครับถึงท่านเงียบๆอย่างนี้ก็เหอะ
อ่าฮะ
ในเรื่องของ <laughs> สมัยนั้นชลบุรีก็รู้อยู่แล้ว
โอ้
ว่ามีใช่ครับ
นักเลง เขาเรียกว่าดงนักเลง
แต่อันนี้ผมก็ได้ข่าวมาผมก็ไม่อยากจะพูดมันเป็นการแบบ
<laughs> เออเออ
เราพูดอะไรเราไม่เห็นไงแต่ว่าในวงการก็จะมี
เออเออ อืม
คนรุ่นเดียวกันนะเขาก็จะเล่าให้ฟังให้เด็กๆอย่างผมเนี่ยฟังนะ
อืมอืม
มีพี่โชครุ่นนั้นนะเขาก็เชื่อกับพวกพี่โชค
อืม
นะพวกโชคพี่เชาอะไรกับคนสุภเชอ
อืม อืม
แต่นั้นผมก็ได้ข่าวมาเฉยๆลึกตื้นหนาบางเนี่ย แต่ว่าเรื่องนักเลงอ่ะหลวงพ่อเขาไม่นักเลงอยู่แล้วแต่ว่า มีนะครับ
หลวงพ่อเคยนั่งปกกับเกจิดังๆมีรูป
อันนี้ผมเป็นคนทำงาน ต้องนี่
นี่
พี่หมึก
พระนิมนต์
แล้วก็
อ๋อ
พี่หมึกนี่ใกล้ชิด
บางทราย
ท่านเคยนั่งปกกับเกจิองค์ไหนบ้างดังๆใน
บางทราย
อืม
วัดเขาบางทรายเจ้าคุณ
เจ้าคุณอนันต์
อืม
อนันต์
อ๋อปู่ฮกอืมก็เคยนั่งปกด้วยกัน
หลวงเสื่อม
อ๋อหลวงพงตึงนี่มรณะไปแล้วนะ นะฮะอืม
แล้วก็หลวงพ่อพระเกศ
อ๋อ
ที่ไปค่าย
เกตครับที่ค่ายทหารครับ
ทหารชลบุรี
อ๋อฮะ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  พี่หน่อยนี่
ครับ
อยู่วงการพระเก่า
ครับ
ทำไมถึง มาศรัทธาหลวงพ่อสวด
คือต้องเท้าความนิดนะครับ ผมเองเนี่ย จะถนัดในเรื่องของ
รับ
พระเก่า
ข้าวหนังสือเหรียญหนังสือไปเทศบาล
แต่ก็ไม่ได้เก่าถึงลึกมากนะครับแล้วผมก็ อยู่กับสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการจัดการประกวดพระเครื่องเกือบทุกปีนะครับ
ครับ
มีอยู่ปีหนึ่งผมก็เข้ามากราบหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ปรึกษาท่านว่าผมอยากจะได้วัตถุมงคลเนี่ย ไปแจกคณะกรรมการ
ครับ
ที่มาร่วมในงาน
ครับ
นะครับเพื่อจะเผยแผ่บารมีหลวงพ่อ
ครับ
ให้กับคนในกรุงเทพหรือคนทั่วๆไปเนี่ย ได้รับทราบนะครับ หลวงพ่อท่านก็เมตตานะครับให้พระไป หลายรุ่นนะครับหลายรุ่นแล้วก็จำนวน มากๆนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าคณะกรรมการหรือโฆษกหรือพิธีกรต่างๆที่มาร่วมงานเนี่ย ก็ได้รับแจกไปกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ครับ
บางคนก็ได้ประสบการณ์บางคนก็ได้ในเรื่องของโชคลาภนะครับ และตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ก็ได้ยินคำพูด จาก พี่น้องวงการพระว่า ถ้าปีต่อไปจัดเนี่ย ที่มีพระหลวงพ่อสวดแจกอีกไหม
อืม
อันนี้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ดีใจแล้วว่าสิ่งที่เราให้ไปเนี่ยมันมีประโยชน์กับพี่น้องวงการพระ
ครับ
นะครับและข้อสำคัญคือมันก็สร้างความหนักใจให้เราแล้ว
อืม
ว่าเราต้องมารบกวนหลวงพ่อท่านอีกแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าที่หลวงพ่อให้ไปเนี่ย ก็หลายสตางค์อยู่นะครับบางครั้งถึงหลักแสน
ครับ
ซึ่งมันเป็น บุญคุณ
อืม
ที่ผมติดค้าง
อืม
แล้วก็เป็นบุญคุณที่ท่านเมตตาผม
ครับ
แล้วก็หลวงพ่อเองท่านก็เมตตาผม
ครับ
แต่งตั้งให้ผมเป็นที่ปรึกษาท่าน
ครับ
นะครับ ดังนั้น ถ้ามีโอกาสจะทดแทนพระคุณเนี่ย ผมก็พร้อมที่จะลงเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
ผมก็ได้พูดคุยกับ คณะกรรมการวัด
ครับ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลูกหลานของคนแถวเนี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ได้พูดคุยกันว่า หลวงพ่อสวดเนี่ย ท่านเมตตานะ
ครับ
ใครมาขอทำวัตถุมงคลอะไรเนี่ยท่านเมตตาหมด
ครับ
ท่านไม่มีอิดออดนะครับและทุกวันเนี่ย
อืม
จะมี ประชาชนทั่วไปเนี่ย นำรถมาให้ท่านเจิม
อืม
บ่อยมากนะครับโดยเฉพาะเสาร์ที่แน่นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็บางคนก็มาอาบน้ำมนต์เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวงบารมีนะครับ
อืม ครับ ครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า พี่น้องประชาชนละแวกเนี่ย ท่าน พอสมควร ครับ ผมก็เลยคุยกับทางคณะกรรมการ
ครับ
ซึ่งมีพี่หมึก พี่เผือกพี่ขาว
ครับ ครับ
และอีกหลายท่านว่า มันคงถึงเวลาแล้ว
ครับ
ที่เราควรจะทำอะไรให้กับหลวงพ่อ
อืม
เพื่อมาบูรณะวัด
ครับ
สักครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ก็เลยมีความคิดว่า เราจะ สร้างวัตถุมงคล
ครับ
รุ่น มั่งมีทรัพย์
ครับ
นะครับเพื่อ ตอบแทนพระคุณหลวงพ่อสักรุ่นหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตั้งใจไว้ว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ย ก็ถวายให้กับทางวัดนะครับ
อืม
ส่วนที่หลวงพ่อท่านจะนำไปใช้อะไรในกิจกรรมของวัดเนี่ย
ครับ
ก็สุดแล้วแต่ หลวงพ่อนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจาก ที่อนุชามาดูเนี่ย ในวัดเนี่ยก็ยังขาดปัจจัยอีกเยอะนะครับที่จะต้องบำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงวัดนะครับ
ครับ ครับ
ก็อยากจะขออนุญาต รายการนี้นะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับและก็ อยากมีวัตถุมงคล โป่งนอก ดีนอกและดีในนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นคนเมืองชลเนี่ยก็แสวงหาเสาะหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อส่วนนะครับ
ครับ
ก็ร่วมทำบุญนะครับซึ่งก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกครับ
ครับ
ก็เป็นในราคาที่ตลาดทั่วๆไปนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นรูปหลวงพ่อส่วน
ครับ
นั่งสมาธินะครับ
ครับ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งเป็นกระแสนิยมตอนนี้
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็มีพรรคพวกบางคนก็ถามว่าทำไมไม่เอารูป ท้าวเวสอย่างเดียวล่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังนิยม ผมก็เลยบอกว่า คนเราเนี่ย ลืมอะไรนะลืมได้ คุณพ่อแม่นะลืมไม่ได้ คุณครูบาอาจารย์ลืมไม่ได้ วัตถุมงคลก็เช่นกัน จะลืมครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อส่วนไม่ได้
ครับ
ส่วนท้าวเวสเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
ซึ่งเป็นกระแสตอนนี้
ครับ
ในเมื่อ เรามีครูบาอาจารย์เนี่ยเราต้องชูครูบาอาจารย์เราก่อน
ครับ
นะครับแล้วท้าวเวสเนี่ยก็อยู่ด้านหลัง
อืมครับ
นะครับ ซึ่งได้สามารถปราบพระเกจิ ที่ ดีทั้งนอกทั้งในนะครับแล้วก็ทั้งพุทธคุณของท้าวเวสซึ่งมี
ครับ
นานาประการนะครับ
ครับ
ก็อยากจะขออนุญาตเรียนเชิญด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ